สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ เรามาในเกม Movie Empire Tycoon นะครับ เป็นแนวเกม idle นะครับ ที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ นอกจากคลิกแล้วก็ดูการพัฒนาของสตูดิโอของเรานะครับ อันนี้มาในแนวเกมที่แบบว่าการสร้างหนังสตูดิโอการสร้างหนังนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแต่ละอย่างให้ดูเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาที่ตึกฟิล์มสตูดิโอของเราก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผม ปลดล็อกแล้ว ก็มีหลายอย่างนะครับ ที่เราจะปลดล็อก อวิธีดูนะครับ นี่เข้าไปดูพิมพ์เลย วันนี้ผมปลดล็อกแล้วว่าจะมีซิทคอมแต่ละประเภทหนังต่างๆ ก็แต่ละประเภทหนังก็คือเราจะใช้สตูดิโอต่างๆนะครับ ซึ่งจะมี เขาเรียกว่าโรงแบบสตูดิโอหลายๆแห่งนะครับ หลายๆที่เนาะ อันนี้เราก็มีหลายที่เลยครับ นี่ผมปลดล็อกประมาณซิทคอมแล้ว suspense film น่าจะเป็นแบบแนวนักสืบสอบสวน แล้วก็เป็นแนวคุก แนวซอมบี้ แล้วก็ magic ตอนนี้น่าจะรอตัวเกมอัปเดตนะครับ มันยังสร้างไม่ได้เนาะ มาครับ ทีนี้เราก็จะดูแต่ละที่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ การทำฉากนะครับ หรือการแบบทำความสะอาดนะครับ เราก็อัปเดตไปแล้วนี่ คือตัวเกมตอนนี้ คือผมอัปเดตเต็มหมดแล้ว เลยไม่มีอะไรให้อัพนะครับ นี่ อันนี้ฉากซิทคอมที่เราสตูดิโอ stage หนึ่งนะฮะ stage สองก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าการทำหนังฆาตกรรมนักสืบ ส่วนนี้จะเป็น เหมือนเอาไว้ที่พักนะครับ เป็นราวที่พักนะครับ กับการแต่งหน้าหรืออะไรนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ตรงสีน้ำเงินที่มันขึ้นมาตัวใหญ่เราค่อยไปดูเลย มันจะบอกว่าเราจะมีสคริปต์นะครับ ว่าเราสนใจจะเอาสคริปต์นี้ไหม ถ้าเราสนใจก็จะได้แค่คูณหนึ่ง มันก็จะมีคูณสองหรือคูณ สองจุดห้า แล้วแต่นะครับ นี่ผมเอาคูณหนึ่งก่อน ไม่งั้นเราก็ต้องลองจะฟรีด้วยครับ อ่าครับ ตัวเกมก็จะแบบว่า เราสร้างหนังเราก็จะได้เงินมานะครับ ซึ่งประมาณมุมซ้ายบนนะครับ เห็นไหมครับ เงินผมจะขึ้นเรื่อยๆ เป็นหนังที่เราทำฉายได้ ถ้าเราไม่กดหนังมันก็จะรันฉายเอง สคริปต์แล้วแต่เรามีเลวบ้างดีบ้างแล้วแต่เรานะครับ ก็จะตัวเกมตัวนี้จะเป็นไหม แล้วก็มาดูที่ มุมขวาล่างนะครับ เห็นไหมครับ การชิงรางวัลออสการ์ของเราก็จะมีหนังของเราที่ได้เข้าชิงนะครับ นี่มี Little Friend แปด Little Bang The Broken Boy อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะชิงไปนะครับ เราก็จะรอ พอเวลาปุ๊บเขาจะประกาศผล เราก็จะได้ตังค์ตรงนี้มาเนาะ แต่ทีนี้นี่เห็นไหมครับ เลื่อนขึ้นมาข้างบนเวทีออสการ์จะมีดาว คือเราจะค้นหาดารานะครับ นี่ จะเป็นหน้านี้เลย วิธีเราค้นหาดารานะครับ นี่เขาจะมีเงื่อนไขมา นี่คือผู้หญิง อายุมากกว่า ยี่สิบสาม มา เรามาหากัน อันนี้ ยี่สิบห้า โอเค ผ่าน เราเลื่อนผ่านไป ว่าเราเอานะครับ อันนี้ผู้ชายไม่ตรงเงื่อนไขแล้ว ไม่เอา นะฮะ อ้าว อายุมากกว่า ยี่สิบสาม ไม่ผู้หญิงด้วย อ่า ได้ ตัวเกมอ่าผู้หญิงมากกว่ายี่สิบสี่โอเคยี่สิบสี่ได้อยู่ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าอารมณ์เศร้าเนี่ยเขาจะแสดงได้ไหมเรามาดูกัน อันนี้ไม่น่าจะใช่อารมณ์เศร้าเท่าไหร่เนาะแต่ตัวเกมเขาจะมีการ guideline นะครับ คือที่มิวสอนเนี่ยคือไม่ใช่แล้วอ่าไม่เอา คุณแสดงเศร้าไม่ได้ไม่เอาไหนดูนางพยาบาลคนนี้เศร้าไหม เพื่อนไม่คิดว่าอย่างนี้เป็นเศร้าไหมครับน่าจะไม่ใช่เนาะ งั้นเราไม่เอาอ่าเหลือคนสุดท้ายแล้วต้องเศร้าแน่เลย ดูการเศร้าเขาทำไงครับ โอ้เซ็งโอเคเรารับเลยโอเคไหมครับ ดาราก็จะมีหลายเกรดนะครับก็คือหลายดาวเนาะนี่ได้สองดาวครับแมรี่จะถนัดซิทคอมแน่เห็นไหมครับ โอเค ซิทคอมทีนี้เรามาดูกันว่าเราเอาลงดีไหมซิทคอมมีคนลงหรือยัง นี่กดเข้าไปใน stage นะครับก็จะมีการให้เลือกทีมดาราที่เราจะเอาลงนะครับ ว่ามีใครบ้างเห็นไหมครับผมลงไปตึมเลย นี่เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยไม่เอาเปลี่ยนเป็น นี่นะครับ แต่ละ stage ก็จะมีอัพของต่างๆมากมายนะครับ แต่นี่ผมอัพไปหมดแล้วแต่ผมให้ดูแล้วกันนี่อัพโซฟาอัพอะไรอย่างนี้นะครับอัพ อุปกรณ์การถ่ายอัพ acting ต่างๆนะครับ พออัพเสร็จปุ๊บ อัพรถอัพเต็มปุ๊บเราก็จะมาดูว่าเราวางดารายังไงดาราโอเคไหม เราต้องดูประเภทของหนังด้วยนะครับเพราะว่าบางประเภทมันก็จะได้บวกได้เพิ่มเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละประเภทก็จะบวกได้เยอะ หนังยิ่งบวกเยอะเราก็ได้ยิ่งเงินเยอะแล้วตอนแรกๆเงินจะหายากมากพอหลังจากนี้ก็สบายแล้ว มันก็จะไม่ต้องอัปเดตอะไรมากครับนี่เห็นไหมครับอย่างโรงหนังนี่ ของก็คือถ้ามีอยู่ตอนนั้นคือเป็นหนังของเราหมดเลยนะฮะ ผมได้ร้อยคะแนนเต็มหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้ก็จะมีลงตัดต่อนะครับตัดต่อก็ถ้ายังไม่ได้อัพก็อัพให้เต็มนะครับช่วงแรกคือจะอัพยากมากแต่นี่ผมมารีวิวให้ดูเพราะว่าคืออันนี้ผม เล่นมา สักพักหนึ่งแล้วก็อัพเต็มแล้วต้องรอตัวเกมอัปเดตแต่ตอนนี้ตัวเกมยังเป็นแค่ ทดสอบนะครับ ก็คือตอนนี้นี่มา mission ผมก็ทำครบมาแล้วก็เลยเป็นช่วงทดสอบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองมาดูได้ลองมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทิ้งลิงก์เผื่อมา ทดสอบกันเนาะโอเคครับ สวัสดีครับ